รู้ใช่ไหมฉันคิดอะไร
ฉันก็อยู่ในสมองนาย รู้สิ
ไปตกปลากันเถอะ ลุยกันเลยเร็วพี่ชายใส่เต็มที่เลยนะ
ห่วงตัวเองก่อนเถอะน้องชาย
มนุษย์อย่างพวกเราไม่มีทางชนะธรรมชาติถ้าเห็นพายุเฮอริเคนมาพวกเราก็ต้องถอยฉาก แต่ถ้าหากอยู่ในเยเกอร์ จู่ๆเราก็กล้าท้าเฮอริเคน เราเอาชนะได้
ชายฝั่ง阿拉สก้าเส้นสิบไมล์
พระเจ้าอะไรวะเนี่ย
ช่วยเรือได้
รับแรงขับ
เรียบร้อยแล้ว
ล็อกแรงขับ
กำลังจะยิงกำลังยิง
ยังพบสัญญาณชีพอยู่ ไอ้โจรตัวนั้นยังไม่ตาย ยกเรือแล้วออกจากที่นั้น ได้ยินไหม ยกเรือขึ้นและออกจากที่นั้น
สู้กับมันลาลี่
เดี๋ยวจัดการให้
แขนซ้ายเสียหาย มีปัญหาที่แขนซ้ายครับ
มันจอดทะลุเกราะ ตอนนี้เลยฟังฉันนะ
กำลังเตรียม
การช็อตรอบสองตัดการสื่อสารไม่มีสัญญาณครับ ไม่เจอสัญญาณชีพครับ ทำไงดีครับผู้การ